นี่ มีคำสั่งเข้ามาใหม่เนาะก็เลยจัดรีวิวหนึ่งรีวิวนะสำหรับ ผู้ที่มีน้ำหนักมากไม่ใช่คนอ้วนนะ ไม่ใช่คนอ้วนอย่าเรียกคนอ้วนต้องเรียกว่าผู้ที่มีน้ำหนักมาก นะครับเนาะ น้ำหนักสองร้อยโลนอนได้ นะครับเนาะผู้ที่มีน้ำหนักมาก เนาะนอนได้ ไม้โครงใหญ่ นะครับโครงหน้าสี่ โครงหน้าสี่ตัวใหญ่ นะครับสั่งมาพิเศษไซส์พิเศษสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเยอะ สองร้อย เกือบเกือบสองร้อยสองร้อยต้นๆนะครับ นอนได้นั่งได้โครงใหญ่นั่งสบาย ตัวนี้ราคาตัวนี้ อยู่ที่พันหนึ่งร้อย ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งนี่ไม่รวมเพราะมันใหญ่น้ำหนักนี่มันจะ มากกว่าพิเศษเพราะตัวพิเศษปกติจะเป็น หน้าสาม คือมันจะเป็นหน้าสาม หน้าสามจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเนาะเปรียบเทียบกันดูเลย นะครับว่า ไอเนี่ยโครงเกรด เอ หน้าสามปกติเราทำขายอยู่ นะครับ กับโครงหน้าสี่ สั่งพิเศษไซส์พิเศษ โครงบิ๊ก สำหรับรับน้ำหนักสองร้อยโลขึ้นสองร้อยโลต้นๆ เกือบเกือบสองร้อยโลนั่งได้ นอนได้ ปรับได้สามระดับ มาดูใกล้เลย นะครับมันจะมี มันจะมีที่ปรับระดับได้สามระดับ นะครับ เดี๋ยวเราก็เลื่อนมา มันก็จะนอนปรับระดับได้สามระดับ อยากจะนั่ง ก็ นอนได้ อันนี้สำหรับผู้ที่ มีน้ำหนักมาก อยากไปเที่ยวชายทะเลหาที่พัก ที่นอนไปนอนไปพักอะไรเนี่ย เราจะหาลำบากนิดนึงนะครับเนาะนี่เลยนำเสนอนี่เลย นะพันหนึ่งร้อยไม่รวมค่าส่ง เอาไปเลย สนใจก็ทักมาได้เลยเนาะเบอร์โทรศัพท์ตามนั่นแหละ